สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักของลุงแดงทุกๆท่าน วันนี้นะครับลุงแดงก็มีที่ดินอีกหนึ่งแปลงมานำเสนอนะครับเนื้อที่9ไร่3งาน9ตารางวานะครับ ที่ดินแปลงนี้อยู่ติดกับถนน3017เลยนะซึ่งเป็นถนนดำถนนลาดยางนั่นแหละ ถนน3017นี่ก็คือถนนที่มุ่งหน้าจาก ลพบุรีมาพัฒนานิคมนะครับแล้วก็ มีแยกที่ตัดกับถนน หล่มสักเพชรบูรณ์นะครับสรุปก็คือถนนสาย3017เนี่ยสามารถจะมาได้ทั้งทางถนนพหลโยธินนะครับที่ผ่านอำเภอพระพุทธบาทมานะแล้วเราก็มาเลี้ยวเข้า ถนนที่มุ่งหน้าสู่พัฒนานิคมนะครับหรือจะมาทางถนนสายหล่มสักเพชรบูรณ์ก็ได้นะครับก็มาแยกเข้าถนนสาย3017เพื่อมุ่งหน้าไป อำเภอพัฒนานิคมได้เหมือนกันนะครับสำหรับแปลงนี้ก็เหมือนเดิมลุงแดงจะเสนอเป็นคลิปสั้นๆก่อนนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ ตามภาพที่ปรากฏที่ท่านผู้ชมเห็นนี่แหละครับ เนื้อที่ทั้งหมดก็คือ9ไร่3งาน9ตารางวาอยู่ที่ตำบลหนองบัวอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีนะครับ ห่างจากอำเภอพัฒนานิคมแค่6กิโลนะครับแล้วก็ห่างจากตัวเมืองลพบุรีเนี่ย48กิโลนะครับ แล้วก็ถ้าท่านผู้ชมที่มาทาง ถนนพหลโยธินเนี่ยมันจะต้องผ่านอำเภอพระพุทธบาทของจังหวัดสระบุรีก่อนนะครับที่ดินแปลงนี้ก็ห่างจากอำเภอพระพุทธบาทเนี่ย34กิโลเท่านั้นนะครับ แล้วก็ห่างจากเขื่อนป่าสักนะครับไม่ถึง3กิโล แล้วสำหรับท่านผู้ชมที่อยู่แถวกรุงเทพหรือปริมณฑลหรือใกล้เคียงอะไรลุงแดงก็อ้างอิงที่แยกวังน้อยเหมือนเดิมก็แล้วกันนะครับเพราะว่ามันเป็นทางแยกที่จะไปสระบุรีก็ได้จะขึ้นเหนือทางสายเอเชียก็ได้นะครับก็ ลุงแดงก็ขอยึดเอาตรงแยกวังน้อยก็แล้วกันนะครับที่ดินแปลงนี้นะครับห่างจากแยกวังน้อยเนี่ย95กิโลเมตร ท่านผู้ชมก็ขับรถสบายๆเลยชั่วโมงกว่าๆก็ถึงที่ดินแปลงนี้แล้ว สรุปข้อดีของที่ดินแปลงนี้ก็คือ ติดถนนลาดยางสาย3017เลยนะครับ ไฟฟ้าประปาพร้อมนะครับแล้วก็ที่ดินแปลงนี้ นะครับอยู่ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวคือเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ของจังหวัดลพบุรีนะครับห่างกันไม่ถึง3กิโล ขับรถแป๊บเดียวก็ถึงแล้วไปชมอ่างเก็บน้ำจืดภายในเขื่อนป่าสักได้สวยงามนะครับมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมกัน มากมายนะครับในวันหยุด ที่ดินแปลงนี้นะครับ ด้านที่ติดถนนลาดยางเนี่ยเป็นทิศเหนือมีความกว้าง32เมตร ท่านผู้ชมอาจจะว่ามันแคบไปหน่อย แต่มันก็เพียงพอสำหรับการทำประโยชน์อย่างเช่นจะปลูกบ้านหรือปลูกอะไรเนี่ยนะครับแต่ว่าความลึกน่าสนใจท่านผู้ชมความกว้างเนี่ยติดถนน32เมตรนะครับแต่ว่าความลึกเข้าไปเนี่ย เกือบ500เมตรเลย 480 490 ราวๆนั้นเลยนะครับเกือบ500 เมตรอะขาดก็นิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ เพราะว่าถ้า500เต็มเนี่ยที่แปลงนี้มันจะ10ไร่ แต่นี่มันแค่9ไร่3งาน9ตารางวาเพราะฉะนั้นก็เกือบ500 เมตรนะครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้นะ ข้อดีอีกอย่างคือด้านที่ติดถนนเนี่ยเขาถมไปแล้วท่านผู้ชมเห็นในภาพไหมนะครับเขาถมไว้พอประมาณเลยพอที่จะปลูกบ้านหลังใหญ่ๆได้เลย ส่วนเข้าไปข้างในนะ เขายังไม่ได้ถมที่ท่านผู้ชมเห็นเป็นดงต้นตาลต้นไม้สูงๆอยู่หลายต้นน่ะมีต้นตาลรวมอยู่ด้วยเห็นไหมฮะนั่นเนี่ยด้านนั้นจะต่ำหน่อย เทียบกับที่ข้างๆที่ข้างๆมีคนมาจับจองแล้วนะครับเขาถมไปเต็มพื้นที่ของเขาแล้วนะครับแต่ว่าแปลงเนี้ย ถมไว้ส่วนเดียวนะครับแปลงที่ลุงแดงพาชมอยู่เนี่ยถมไว้ส่วนเดียวส่วนที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี่แหละไอ้โคนต้นจามจุรีนี่แหละนะครับ แล้วลึกเข้าไปนู่น ยังไม่ได้ถมยังเห็นดงต้นตาลอยู่อะไรอยู่นะครับ แล้วก็ข้อสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องราคานะครับราคา อาจจะมีราคานิดนึงสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ เพราะว่าท่านเจ้าของที่เนี่ยเขาบอกไว้ตามหน้าเพจนั่นแหละคือ 4.9 ล้านนะ อาจจะต่อรองได้อีกนิดหน่อยนะท่านผู้ชมนะ ก็ลองชมดูก่อนถ้าชอบยังไงก็ติดต่อมาที่เบอร์โทรศัพท์ ที่ภาพนั่นแหละนะครับเป็นเบอร์ของลุงแดงเองนะครับติดต่อมาพูดคุยสอบถามกันหรือจะเข้ามาชมพื้นที่ก็ โทรหาลุงแดงนะครับแล้วจะได้นัดพบกันมาชมพื้นที่มาดูซิว่ามันสมกับราคาไหมสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับก็ฝากท่านผู้ชมไว้ด้วยสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ เอาละครับก่อนจะจบคลิปสั้นนะครับของที่ดินแปลงนี้ลุงแดงจะสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง ที่ดินแปลงนี้นะครับเนื้อที่9ไร่3งาน9ตารางวาอยู่ที่ตำบลหนองบัวอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีนะครับ ติดถนนลาดยางสาย3017เลยนะครับซึ่ง3017นี่แหละวิ่งตรงไปก็ถึงเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เลยนะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมไว้ด้วย ราคาจะถูกจะแพงยังไงอยู่ที่ท่านผู้ชมจะพิจารณานะครับสำหรับราคานี้กับที่ติดถนนลาดยางเลยนะครับอยู่ในที่เจริญแวดล้อมด้วยบ้านผู้คนนะครับไฟฟ้าประปาพร้อมแต่ที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินเปล่านะครับ มีต้นตาลต้นอะไรอยู่เยอะข้างหลังอ่ะก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะมาดัดแปลงทำอะไรนะ เอาละครับก็ขอจบคลิปสั้นๆเพียงเท่านี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมที่ชมช่องลุงแดง เรื่องเล่าที่ดินทองทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับสำหรับวันนี้ฝากที่ดินแปลงนี้ไว้ด้วย สวัสดีครับ